ส่งข้อความแบบไหนที่ทำให้แฟนของคุณอยากตอบกลับ เรามาดูข้อแรกค่ะ ถามคำถามที่เปิดกว้างนะ ใช้คำถามที่กระตุ้นให้เขาเล่าเรื่องราวหรือความคิดเห็น เช่น คุณคิดว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะให้เขาอธิบายไป แทนที่จะเป็นคำถามที่ตอบง่ายๆ เช่น คุณชอบอาหารไทยไหม คือคำถามที่ yes no okay เนี่ยจะไม่ถามนะคะ ให้ถามคำถามเปิดให้เขาได้พูดเยอะๆ อธิบายเยอะๆ ข้อต่อไปค่ะ แชร์ประสบการณ์หรือเรื่องราวส่วนตัวค่ะ เล่าเรื่องราวหรือประสบการณ์ของคุณที่น่าสนใจให้ฟังหน่อย หรือแบ่งปันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขารู้สึกเชื่อมโยงและเปิดใจพูดคุยมากขึ้นนะ คนเราชอบพูดเรื่องของตัวเอง เราก็ต้องเป็นนักฟังที่ดีและจำแล้วก็ใช้คำถามกลับไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ใช้ข้อความที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ใช้ภาษาที่มีความคิดสร้างสรรค์และมีเอกลักษณ์ เช่น การเขียนข้อความในรูปแบบของเกม หรือใช้คำพูดที่ทำให้เขาเกิดความสนุกสนานนะ ข้อต่อไปค่ะ แสดงความสนใจอย่างจริงใจ แสดงให้เขาเห็นว่าคุณใส่ใจในสิ่งที่เขาพูดหรือทำ เช่น การติดตามคำตอบของเขา และคำถามต่อเนื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจนะ ข้อต่อไปค่ะ ใช้ความรู้หรือความสนใจร่วมกัน พูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่เราสองคนเข้าใจชอบเหมือนกันนะ หรือแชร์ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับความสนใจของเขา เช่น ข่าวสารล่าสุด หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เขาชอบนะ แชร์ด้วยกันต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนกันนะคะ เราจะรู้เราคุยกับใครเนี่ยเราต้องรู้ว่ามีอะไรที่เขาและเราชอบเหมือนกัน คนเราจะดึงดูดกันเมื่อเราชอบสิ่งคล้ายๆกันนะคะ การใช้กลยุทธ์เหล่านี้จะช่วยทำให้การสนทนาเป็นไปอย่างต่อเนื่องและน่าสนใจค่ะ ฟังดูซีเรียสเนาะแต่การคุยการแชทเนี่ยมันจะมีพลังมากนะ มี power มาก เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้จิตวิทยาในการแชทในการคุย ให้คนเขาอยากตอบกลับมา ให้เขาอยากคุยกับเรานานๆนะ มันเป็นการ test เสน่ห์เป็นการสร้างเสน่ห์อย่างหนึ่ง ถ้าคุณอยากรู้มากไปกว่านี้นะคะ ลงแชท The Charming of Chatting ได้เลย คอร์สนี้จะตอบโจทย์สอนคุณจากคนพูดแชทไม่เป็นแชทไม่มีเสน่ห์แชทแล้วแฟนเทแฟน turn off นะ คุณเรียนคอร์สนี้คุณจะไม่เสียใจเลย